สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ว้าที่ทำมันกิน
มากินเลือดแปลงนำกันเด้อพี่น้องเลย
ซีมึงดูขอเห็ดหากินนะ
ไผ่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 
อืม มันจะตักง่ายกว่าไหม
จะเอาตะกะปิแล้วเดี๋ยวจะเอา
ดำปื้อปื้อ
เอาตัวนี้เอา
โอ้ยกระทะเอาใช้กระทะหมอน่ะเอาหน่อยวะ
ลุงลุงลุง ลุง ลุง
จานมาใหม่อีกลูก
เอาบ่วงมาบ่วงหนึ่งลุง
ไฟแห้งโคตรเอาออกอีกไฟน่ะ
ป้าโถ
บีบมะนาวเลยใส่
เป็ดจมมันไหมเออ
ลาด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 
กินกับปลาเลยพี่น้อง
มันเดี๋ยวนี้
มื่อนี้
กินเลือดแปลง
กินกับผู้น้องเคยพี่น้องเอ้ยมากินกันนะจ้า
เอาบ่วงไม่พอลูกอันนึง
ทำไมลูกจานไปนึ่งอีกได้ลูก
เออเออจานห้องไปหนึ่งกับบ่วงอันหนึ่งเด้อ
ยังได้ยังบ่พอจานทองคนละอัน
เอามาได้ตักกะปิเดี๋ยวมันตักมันจะคุยยากหน่อย
แล้วใส่กะปิเลย
จานหนึ่งอันหนึ่งกระบวง
ป้าโซ่พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้อง
บวงอันหนึ่งไปไปบวงอันหนึ่งกับจานอันหนึ่ง
อือหือ
เป็นอันนี้
จานอยู่พี่ลุง
อ๋อต้องไป หยุดซะก่อนเอาใหม่ซะก่อน
โคตรแซ่บเลยพี่น้อง
เผาเป็ดแต่ทางนั้นพี่น้องไม่ไฟเพียง
ปลาไปสองบุ
อืม
ไม่ประกันเช้า
ใส่กะปิลูก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ประกัน
แซ่บ
คือไปสองบุ
อืม
เป็ดแม่เฒ่าพี่น้องมาให้กิน
เอาที่เข่าใส่ไฟแห้งโพด
จะเข้มบ่เจ้าวะ
พอดี
พอดีบ่
อืม
เอ็มบอก
พอดีแล้ว
มีเพชรดิบกัดอยู่บ่หัน
ขาดแต่ถั่วดิน
ค่อยใส่แต่แป้งนัวสิเข้มจังไดเลย
บ่
เอาเพชรดิบไปกัดนะบ่
อืมมีแล้ว
บ่มีอันเขาดินใส่ทราบบ่
อืมแม่
มีบ่
บ่มี
มันมีถั่วดินรวดหนา
เพื่อนไม่น้อยบ่มีบ่เพื่อนไม่น้อย
เด้อปะ
เออเอาที่เท่าใส่ไฟแห้ง
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ
เป็นอะไรเฮ้ย
อืม
สุดยอด สุดยอดเลยจ้า
มันบ่ได้แซ่บน้ำมักถั่วดินดอก
แม่เฒ่ายิ้มพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นบ่กินเลือดแปลงนะพี่น้องเด้อ
<laughs> ลาบของเพิ่นต่างหากอยู่พี่น้อง
อืม
กินโลดนางหลาเติมเลือด
เพิ่นถ่ากินปิ้ง
ขาดวิตามินหลายเลยเจ้านะ ขาดเลือด เออขาดเลือด เติมเลือดเลือด มีแห้ง เนาะเนาะ ก็เติมเลือดเอากินไปโลดก็เติมเลือดก็กินไปโลดเนาะตีเนาะ
เต็มเดือ
อันนี้ก็เอาลูกจีนมันก็ลงมาเกิดน้ำคนล้างหมดนี่
ง่ายอยู่ เต็มเดือ
เกิดพิษประเทศนะ นั่น เกิดพิษประเทศแบบหมดนะ
อืม นะครับสมาน
เกิดพิษประเทศ
คักบ่แซ่บบ่
อืมแซ่บแบบ
แซ่บเนาะ สบายดีดังกล้องเลยเนาะ
เรียบร้อยให้เอื้อยกินกับอัน น้องเคยเลยจ้า
อืมช่วงอะไร
ฮะ
ช่วงแล้วบ่
ช่วงเพชรบ่ได้ช่วงหยังบัดนี้
เดี๋ยวอันกำลังปิ้งอยู่เดี๋ยวสิเอามาให้
สองนอนแล้วเนาะ
บรรยากาศครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ
ก็อยากกินหมูเดี๋ยว
ฝนจักสิตกทางใดก่อน
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวเห็นแล้วใจบ่ดีเลยอยากกินน้ำเลยนี่ป้ามาเลย
มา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  ตึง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 แม่นย่านะลูก
อ่าไข่
มักแตงในตู้มีบ่
เขากันเนาะ
อืม
แต่ในตู้คนนี้อันนั่งอันนั้นมาผ่านไปละ
เติม
มันแป้งบอกใคร มาหาอยู่นะแป้งหัวหนึ่ง
ลูกเอามักแตงมาปอกให้พ่อกิน
หัวสลอย
แตงอยู่ตู้เย็นแต่ยาก่อนกำลังเฮ็ดด่าง
เห็นผัวน้ำมนต์ มันมัก สั่งสามสี่ชุดพวกมาเฮือนจะได้
บอกลุงเผ็ดลุงเผ็ดนะ
อืม เป็นแปลง
แล้วมักกินของดิบๆเด้อ
อืม
ครับบ่ได้มีโอกาสพี่น้องไปไทยก็ บ่อยากจุกับเพิ่นคักๆพี่น้องเอ้ย จุตับ
ผู้น้องเคยทั้งนั้นแม่งมักกินแต่ ตับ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 
บ่มีเวลา
ตับตับดิบ เพิ่นมักตับดิบ <laughs> แม่นง่ายๆบ่
แม่นแหละกินของสดๆ ของคาว
อืม มันใหญ่ขึ้น
มันก็ จัดอยู่ความเทศของคาว
มักแตง แม่ปอกให้แม่
ต้นมะเพชรนี่ก็คุณแม่เขาบอกว่าปลูกเนาะคือลาวร้อนใช่ปะมันก็เพชรใช่ปะ กัดมาที่ช่องเลยอยู่ยาวเลย
อืม
เจ็บบ่
อืม
นั่งอยู่ข้างหลัง
น้องจีหน่อย
เอาอาพากันกินเงินเบิดเด้อ
เบิดบ่ คิดว่าเบิดบ่ เบิดที่บ่วะ ฮะ
<laughs>
ต้องเบิดเด้อ
เบิด เผ็ดบ่เฮ้ย
เพชรมะเพชรแหละ
เขาเฮ็ดคือแบบคือกันในห้างเลย
หึ
ข้อยเฮ็ดเป็นอะไร บ่แซ่บบ่
คือกันหั่นละ
ก็แซ่บอยู่แต่มันบ่อยากคือในห้าง
มีอัน มีซอยหุ้นไข่ใส่น้ำแบบน้ำตัวดิน
อยู่ห้างเขามันมีหยังวะ
ก็มีแบบนี้แล้ว
อืมก็แบบนี้แหละ
เป็นถั่วดินถั่วดินเนาะ
อืม มีตัวดินหุ้น
บ่มีหมักถั่วดินนะโห้ยให้เจ้าซื่อๆได้นี่
เดี๋ยวกลัวอันหุ้นไข่ราดหน้าบางคนมักหุ้นไข่น้ำเด้หุ้นไข่สด
รสชาติมันอยากต่างกันแต่แซ่บพี่น้องแซ่บคนละแบบ อืมขอบใจไหมครับ
เอาแก้เผ็ดเอาหมูแตง
ปะ
เผ็ดแน่นอน บ่เผ็ดกับเผ็ดแท้นอน เผ็ดอีหลีหรอ อืม ตี ดีจ๋า
เพื่อออกอาหารเนาะ
หืม
คนหน่อยกินนมหลังกล้องเลยพี่น้อง
อืม
นะสิเบิดแล้วยังหน่อยเดียว
เผ็ด ยังบ่หายเผ็ดอยู่
เป็ดอ้วนเติบแบ่งเห็ดลาบให้อีแม่กินนำ
เลือกเป็ดเด้ ตัวนี้ดีเนาะตัวนี้ดีเนาะ ตัวนี้แหละเพิ่นว่า
ตัวใหญ่สุดบน
หืมยังน้อยน่ะตัวแม่
อืม
เรียกว่าสิเอาบักเทิก
บ่แม่นตัวใหญ่สุดเนาะ
ตัวแม่บัดนี้
โอ้เผ็ดเนาะ
เผ็ดอีหลี
บ่เบิดซ้ำ เหลือน้อยหนึ่งเอาไว้ข่อยกินก็ได้
เผ็ด
<laughs> เนาะ
เผ็ด
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็กินกับป้าหล่าพี่น้อง
อืม
ให้เพิ่นกินกับปลาร้าสองคนเพิ่นพี่น้อง
เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายพี่น้อง
ส่วนอ้นก็ยากน้องเมฆพี่น้องอุ้มมันเพิ่นกินนมอยู่ก็เลยบ่ได้เข้ากล้องนำเด้อจ้าขอโทษขออภัยนำ
บ๊ายบาย
<laughs>